สวัสดีครับก็ยังเป็นเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ ซึ่งได้พูดไปบางส่วนเกี่ยวกับ ของทฤษฎีในที่นี้เราจะพูดถึงทฤษฎีอรรถประโยชน์นะครับ Utility Theory นะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้พูดไปเรื่องของ ลักษณะทั่วไปของคำว่าอรรถประโยชน์ ทีนี้เรารู้จักเกี่ยวกับอรรถประโยชน์แล้วนะครับ เรามาดูครับทีนี้ว่าในส่วนของอรรถประโยชน์เนี่ยนะถ้าใช้ทฤษฎีนี้เนี่ย ดุลยภาพของผู้บริโภคจะเป็นยังไงก็คือผู้บริโภคเนี่ยจะบริโภคสินค้าจำนวนเท่าไหร่อ่ะคำตอบคืออย่างนี้ครับ ผู้บริโภคจะบริโภคสินค้าเป็นจำนวนเท่าไหร่ นั่นคือดุลยภาพของผู้บริโภค เพื่อที่จะไปอธิบายเป็นเส้นอุปสงค์ต่อไป เพราะในคลิปนี้จะมาพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับ ดุลยภาพ ผู้บริโภคหรือผู้บริโภคจะบริโภคสินค้าเป็นจำนวนเท่าไหร่ถ้าอธิบายโดยทฤษฎีอรรถประโยชน์ ก็จะแบ่งเป็นสามกรณีด้วยกัน นะครับ กรณีแรกก็คือในกรณีสินค้าที่สมมุติว่าสินค้าไม่มีราคาแต่จริงๆแล้วมันไม่มีนะครับแต่เพื่อที่จะใช้เพื่ออธิบายเป็นหลัก กรณีที่สองนะครับกรณีที่สินค้ามีราคาเท่ากับ พี เอ็กซ์ ก็คือมีราคาเท่ากับราคาใดราคาหนึ่งแหละนะครับห้าบาทสิบบาทอะไรก็ว่าไป นะครับแล้วก็กรณีที่สามกรณีสินค้ามากกว่าหนึ่งชนิดสองชนิดขึ้นไปเราเรียกว่ากรณีสินค้าหลายชนิด นะครับอันนี้ <coughs> อันนี้ก็จะแต่ละชนิดมันก็จะมีราคาที่แตกต่าง อาจอาจจะแตกต่างกันไป นะครับอาจจะแตกต่างกันไปเป็น หนึ่งบาทบ้างห้าบาทบ้างยี่สิบบาทบ้างหรือหรืออาจจะเท่ากันบ้างก็ได้นะครับ อาจจะเท่ากันก็ได้ก็คือ แต่มีหลายชนิดต่างกับเคสแรกที่จะมีแค่หนึ่งชนิด เอ่อเคสที่สองอ่ะมาดูเคสแรกครับในกรณีที่สมมุติว่าสินค้าไม่มีราคาก่อนนะครับเพื่อเพื่อเป็นการอธิบายความเข้าใจเบื้องต้นก่อน ในกรณีแรกเนี่ยนะครับ <coughs> สมมุติว่าสินค้าไม่มีราคาผู้บริโภคจะบริโภคสินค้ากี่หน่วย นะครับ เป้าหมายในการบริโภคครับ จะบริโภคกี่หน่วยนะฮะจะบริโภคจนกระทั่งเขา เป้าหมายของผู้บริโภคคือได้รับความพึงพอใจได้รับอรรถประโยชน์ได้รับ utility มากที่สุดอ่ะ เพราะฉะนั้น เป้าหมายของเขาก็จะอยู่ที่ max U ก็คือ maximum total utility ได้รับผลประโยชน์รวมได้รับอรรถประโยชน์รวมมากที่สุด ทีนี้อรรถประโยชน์รวมมากที่สุดมันจะเกิดขึ้นตอนไหนครับจะเกิดขึ้นตอนที่ เอ็ม ยู เท่ากับศูนย์นะ เอ็ม ยู คืออัตราประโยชน์เพิ่ม ชิ้นแรกได้สามชิ้นที่สองได้สอง ชิ้นที่สามได้หนึ่งอ่าอย่างเงี้ยนะครับพอชิ้นที่สี่ได้ศูนย์ อ่าตรงนี้เขาเรียกว่าอัตราประโยชน์เพิ่มมันเท่ากับศูนย์ ตรงนั้นแหละคือจุด จุดดุลยภาพหรือความจะเกิด ความอัตราประโยชน์สูงสุดของผู้บริโภคเพราะฉะนั้น จำง่ายๆอย่างนี้นะครับว่า maximum total utility หรือ max ที ยู จะเกิดขึ้น เมื่อ เอ็ม ยู เท่ากับ ศูนย์ นะครับลองมาดูตารางครับจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะฮะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ทุเรียนเหมือนเดิมนะ อ่าทุเรียนชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองชิ้นที่สามชิ้นที่สี่ชิ้นที่ห้าชิ้นที่หก อ่าสมมติถ้าเราเรา เราซื้อทุเรียนจำนวนหกชิ้น นะครับชิ้นที่หนึ่งเป็นไงครับเราบอกว่าชิ้นที่หนึ่งฉันพอใจมากเลยฉันให้คะแนนสี่ ให้สี่ให้ความพึงพอใจเท่ากับสี่หรือให้อัตราประโยชน์เท่ากับสี่เลยนะชิ้นแรก นะครับ พอชิ้นที่สองนะครับ กินสองชิ้น <coughs> ก็พอใจอยู่นะก็โอเคอยู่แต่แต่ถามกับถ้าเทียบกับชิ้นแรกเป็นไง มันน้อยกว่า <coughs> น้อยกว่าชิ้นแรกครับชิ้นแรกได้สี่แต่ชิ้นที่สองอ่ะให้สักสาม ให้สักสาม นะครับ ชิ้นที่สามแล้วครับไอ้ก็โอเคโอเคยังได้อยู่ได้อยู่เพราะฉะนั้นชิ้นที่สามอาจจะลดลงมาเหลือสองนิดอ่ะในที่นี้เหลือสาม ก็เป็นสาม ลดน้อยถอยลงนะครับแต่อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ลดก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ไม่เพิ่มขึ้น น้อยกว่าชิ้นข้างบน นะครับ ชิ้นที่สี่ล่ะครับก็ชิ้นที่สี่ให้สองเนาะ ไม่ค่อย happy เท่าไหร่แล้ว นะครับไม่เหมือนกับชิ้นแรก ชิ้นที่ห้าล่ะครับ เออ กินได้นะไม่กินก็ได้ ความอัตราประโยชน์เป็นศูนย์อ่าเป็นศูนย์นะ สังเกตไหมครับเมื่อกี้เป้าหมายกินได้ไหม เอ็ม ยู เท่ากับศูนย์แล้ว เอ็ม ยู เท่ากับศูนย์ นะครับชิ้นที่หกเป็นไงครับ เบื่อมากแล้วกินเข้าไปก็จะอ้วกแตกแล้วมันเหม็นแล้วรอบนี้เว้ย นะครับก็ความพึงพอใจติดลบนะฮะ อยากจะเพี้ยงหน้าคุณให้แล้วรอบนี้ น่าจะเป็นทุเรียนเราเองนะไม่มีราคาอยู่แล้วตอนนี้นะ นะครับเป็นทุเรียนเราเองก็แล้วกันนะครับ ทุบลงมาแล้วก็มากินเองสูบเองกินเอง นะครับชิ้นที่ห้าเป็นศูนย์ สังเกตชิ้นที่ห้าไว้ดีๆนะครับอาจารย์ก็วงมาให้แล้วนะชิ้นที่หกครับ เออไว้กินวันหลังได้ไหมวันนี้พอแล้ว ไม่เอาแล้วติดลบครับ นี่คือ เอ็ม ยู ตอนเพิ่มขึ้นลดน้อยถอยลง ลดลง เอ็ม ยู ลดลงและ ที ยู ล่ะ ที ยู หายังไง ที ยู ก็ ชิ้นที่หนึ่งเท่ากับสี่ก็ผลอัตราประโยชน์รวมเท่าสี่ ชิ้นที่สอง สาม แสดงว่าถ้าสองชิ้นรวมกันก็เป็นเจ็ด นะครับ สามชิ้นล่ะบวกเข้าไปอีกสามรวมกันเป็นสิบ รวมกันเป็นบวกเข้าไปอีกสองรวมกันเป็นสิบสองบวกศูนย์ก็เป็นสิบสอง ครับแต่ถ้าได้เพิ่มเนี่ย อีกชิ้นหนึ่งติดลบเนี่ยนะครับก็ต้องไปลบออกด้วยนะ เพราะมันติดลบก็เหลือเก้า ผู้บริโภคเป้าหมายเขาคืออะไร Max ที ยู Maximum Total Utility นะครับเพราะฉะนั้นตรงไหนล่ะ ที ยู มากที่สุดถ้าดูจากตารางมีอยู่สองจุดครับสิบสองกับสิบสองนี่ ที ยู มากที่สุดแล้วนะ แต่เงื่อนไขอีกอันหนึ่งก็บอกว่าจุดดุลยภาพของเขาอยู่ที่ เอ็ม ยู เท่ากับศูนย์ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าตัวไหนกันแน่ที่ เอ็ม ยู เท่ากับศูนย์ ก็คือ ตรง ซื้อได้ตัวทีตรง บริโภค ซื้อเอ่อบริโภคทุเรียนเข้าไปห้าชิ้นนั่นเอง ได้ ที ยู เท่ากับสิบสอง นะครับ เอ็ม ยู เท่ากับ นะฮะ ถ้าเขียนเป็นกราฟอธิบายเป็นกราฟจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับจำภาพหน้าตากราฟนี้ไว้ดีๆนะครับ นะฮะ เอ็ม ยู มันลดลงเรื่อยๆ จำนวนนะจำนวนหนึ่งจำนวนสองจำนวนสามไปเรื่อยๆแบบนี้ เอ็ม ยู จะลดลงเรื่อยๆถึงขั้นติดลบสามอ่ะ ท้ายที่สุดชิ้นที่หก นะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งเพิ่มขึ้นหนึ่งเยอะสองค่อยๆลดลงสามลดลงสี่ลดลงลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งชิ้นที่ห้า เอ็ม ยู เท่ากับศูนย์ เท่ากับศูนย์ ที ยู แล้วครับ บวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะชิ้นที่หนึ่งได้สี่เจ็ด ชิ้นที่สองเจ็ดสิบ เอ็ดสิบสองอะไรก็อยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นจุดที่ผู้บริโภค happy มากสุดๆก็คือ จุดที่ max เอ็ม ยู อ่าโทษที max ที ยู สิบสอง นั่นเอง ซึ่งที่จุดที่สิบสอง เอ็ม ยู เท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์ ตัดสินใจยังไงครับตกลงจะกินทุเรียนเท่าไหร่ครับ ห้าชิ้นนะ บริโภคห้าหน่วยกินทุเรียนห้าชิ้น ครับอันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่าง การบริโภคเพิ่มเข้าไประหว่าง เอ็ม ยู กับ ที ยู ครับก็จะมีหน้าตากราฟเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าดูจากตารางก็ ตารางเป็นประมาณนี้ ครับ ถ้าสมมุติโจทย์ไม่มีตารางนี้มาให้แล้วถามว่าหา เอ็ม ยู ที่สามหน่อยสิ ของทุเรียนชิ้นที่สามหายังไงสมมติสมมติช่องนี้ไม่มีมันก็ได้จาก เอา ชิ้นที่สามใช่ไหมครับก็เอาเอา มีตารางอันนี้นะก็สิบลบกับเจ็ดก็จะได้สามนะครับถ้าบวกกันจะได้ ที ยู ถ้าเอา ที ยู ชั้นล่างลบกับชั้นบนก็จะได้ เอ็ม ยู โอเคนี่คือกรณีที่หนึ่งครับ สินค้าเราเองไม่ต้องจ่ายตังค์ก่อนนะ ต่อไปถ้าเราไปซื้อล่ะครับแต่นี้เราซื้อสินค้า และสินค้านั้นมีราคาเท่ากับ พี เอ็กซ์ บาทกี่บาทก็แล้วแต่ มีสินค้ามีราคาขึ้นมาแล้ว อันดับแรกสิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือราคาสินค้าครับ ราคาสินค้านะครับ เอ่อเราต้องทำความเข้าใจกับราคาสินค้าก่อน สถานการณ์การบริโภคตอนนี้มันจะกลายเป็นว่าผู้บริโภค จะได้รับความพอใจจากการบริโภคเนี่ยสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งนี่หลายชนิดเนี่ย ต้องต้องขึ้นอยู่ว่าเขามีงบประมาณจำนวนหนึ่งก่อนนะครับ มีเงินอยู่นะฮะจำกัดจำนวนหนึ่งไม่รู้กี่บาทก็ไม่รู้แหละแต่ก็มีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง นั่ <coughs> นคือ การที่เกิดขึ้นในในกรณีที่บริโภคสินค้าที่มีราคา นะครับโดยหลัก เงื่อนไข นะฮะก็คือ จะบริโภค อ๋อโทษหลักของเงินก่อน นะฮะ หลักของเงินก่อน พี เอ็กซ์ ราคาสินค้า นะครับราคาสินค้าจะเท่ากับ เอ็ม ยู ของเงิน P ของเงินราคาของเงินเท่ากับ เอ็ม ยู ของเงินความหมายคืออย่างนี้ครับอ่ะเดี๋ยว ดูตัว พี เอ็กซ์ กับ เอ็ม ยู ก่อน นะครับหนึ่งก็คือจะมีค่าคงที่ เอ็ม ยู นะ เอ็ม ยู เท่ากับราคา นะครับมีค่าคงที่หนึ่งบาท หนึ่งบาทเท่ากับหนึ่ง ยู ทิวนั่นคือ พี ยู หรือ เอ็ม ยู ของเงิน เงินหนึ่งบาทเท่ากับ เอ็ม ยู เท่ากับหนึ่ง ยู ทิว นะฮะแล้วก็เท่ากับราคาด้วย อย่างเช่นถ้าราคาสินค้าสิบบาท เอ็ม ยู ของเงิน นะครับ ก็จะเท่ากับสิบ ยู ทิวด้วย ดูตารางเนี่ยจะเข้าใจง่ายกว่าง่ายกว่านะครับเงินหนึ่งบาท เงินหนึ่งบาทนะครับจะมี เอ็ม ยู เท่ากับหนึ่ง ยู ทิว พี ยู ก็เท่ากับหนึ่ง ถ้าเงินสองบาท เอาบาทที่สองมาได้รับเงินเพิ่มมาอีกบาทนะอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะฉะนั้น เอ็ม ยู เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ นะครับ ก็เพิ่มขึ้นหนึ่ง ยู ทิวเหมือนเดิม นะฮะเพิ่มมาหนึ่งบาทก็เพิ่มมาหนึ่ง เอ็ม ยู ก็เท่ากับหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าไปนับรวมเป็นเท่าไหร่ก็เป็นสองก็คือหนึ่งกับหนึ่งบวกเป็นสอง บาทที่สามล่ะก็ได้เพิ่มมาอีก เอ็ม ยู หนึ่งอีกหนึ่งอัตราประโยชน์อีกหนึ่ง ยู ทิว นะครับ เพิ่มขึ้นทีละบาทก็ได้เพิ่มขึ้นมาอัตราประโยชน์ก็เพิ่มขึ้นมาทีละหนึ่ง ยู ทิว นะครับ นะเพิ่มขึ้นทีละบาททีละบาททีละบาท อัตราไอ อัตราประโยชน์ของเงินก็จะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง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 เช่นเดียวกันอัตราประโยชน์รวมก็หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกกับอีกหนึ่งเป็นสามสามบวกกับอีกหนึ่งเป็นสี่สี่บวกหนึ่งเป็นห้าเช่นเดียวกัน ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าแจงออกมาเป็นกราฟนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน่วยของเงินที่เท่าไหร่ เอ็ม ยู มันจะเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเสมอ นะครับ เอ็ม ยู จะเท่ากับเท่ากับหนึ่งแต่ถ้า ที ยู มันจะเท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บวกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อ่านี่ฮะถ้าเป็น ที ยู มันจะอย่างนี้ครับหนึ่งหน่วยที่หนึ่ง เอ็ม ยู เท่ากันหนึ่งพอหน่วยพอเงินบาทที่สอง เอ็ม ยู ก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง หน่วยที่สามก็จะเป็นสองบวกกับอีกหนึ่งเป็นสาม สามบวกกับอีกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้าทั้ง ที ยู มันจะเพิ่มเข้าไปทีละหน่วยเรื่อยๆแบบนี้ นะครับถ้าเป็น ที ยู นะครับก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับจะต่างกับสินค้านะครับ ไอเนี้ย เอ็ม ยู มันจะไม่ติดลบมันจะเป็นค่าคงที่นะครับแต่ถ้าเป็นสินค้า เอ็ม ยู มันจะลดลง นะฮะ ทีนี้มาถึงจุดแรกกันละครับเดี๋ยวลองไปดูดุลยภาพครับว่าในกรณีแบบนี้มันเป็นยังไงครับ ในการบริโภคของผู้บริโภคเนี่ยนะครับ ในการบริโภคของผู้บริโภคเนี่ยเขาจะทำการบริโภคจนกระ จนกระทั่ง เอ็ม ยู ของสินค้า เอ็ม ยู ของสินค้ามันจะเป็นเส้นที่ลดลงอย่างนี้นะครับเท่ากับ เอ็ม ยู ของเงิน เอ็ม ยู ของเงินเป็นเส้นที่ลากตรงแบบนี้นะครับเมื่อกี้แต่ในแต่จริงๆแล้ว เอ็ม ยู ของเงิน มันไปเท่ากับ ราคาของสินค้า เนี่ย เอ็ม ยู ของเงินเนี่ยมันเท่ากับราคาของสินค้าพอดีด้วย เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า ผู้บริโภคจะบริโภคจนกระ จนกระทั่ง เอ็ม ยู ของสินค้าเนี่ยนะครับเท่ากับราคาสินค้า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับต้องไม่เกินเงินหรืองบประมาณที่มีอยู่ นะครับโอเคครับเพื่อเพื่อความเข้าใจนะพอพูดแบบนี้บางทีมันก็มองไม่เห็นภาพนะครับเรามาดูตัวอย่าง มาดูตัวอย่างจะเห็นภาพมากขึ้น อ่ะ สมมุติว่าแม่บ้านเนี่ยก็ไปซื้อเนื้อไก่นะฮะ ซึ่งแม่บ้านก็มีงบประมาณ มีงบประมาณอยู่จำนวนหนึ่งก็คือสามร้อยบาท อ่าแม่บ้านไปซื้อไก่ให้เงินไปสามร้อย นะครับ เงินหนึ่งบาทเท่ากับอัตราประโยชน์เท่ากับหนึ่งยูชิวนะครับอันนี้เป็นข้อกำหนดแล้วใช่ไหม เอ็ม ยู เอ็กซ์ เท่ากับ พี เอ็กซ์ และราคาไก่เนี่ยกิโลกรัมละห้าสิบบาท อ่าราคาไก่กิโลกรัมละห้าสิบบาท ถ้ามีเงินสามร้อยเขาจะซื้อไก่กี่กิโล ความหมายของมันโจทย์ข้อความหมายของโจทย์ข้อนี้คือ มีกิโลไก่กิโลละห้าสิบบาทเนี่ย เขาจะซื้อไก่กี่กิโลถ้าเราดูผลเผินก็เอาห้าสิบไปหารสามร้อยนี่ก็ได้ซื้อซื้อหกกิโลสิก็มีเงินอยู่สามร้อยซื้อไปเลยหกกิโลใช่ไหมครับเพราะมีเงินอยู่สามร้อยกิโลละห้าสิบ ห้าสิบไปเอาสามร้อยหารด้วยห้าสิบก็เท่ากับหก แต่ทีนี้ในเชิงทฤษฎีของอัตราประโยชน์ เราลองมาดูซิว่าเขาจะซื้อ กี่กิโลแน่ เงื่อนไขคือได้รับความพอใจสูงสุด ไม่เกิน วงเงินที่มีอยู่ก็คือสามร้อย อ่ะเรามาดูทฤษฎีครับ คอลัมน์แรกนะเป็นจำนวนไก่นะหนึ่งกิโลสองโลสามโลสี่โลห้าโลหกโล หกกิโล ปรากฏว่าพอเราให้คะแนน คะแนนอัตราประโยชน์เพิ่ม นะครับ ไก่กิโลแรกเนี่ยเขาเขายินดีมากเลยเขาให้อัตราประโยชน์ไปเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลที่สองลดลงนะหนึ่งร้อยสามสิบกิโลที่สามให้หนึ่งร้อยกิโลที่สี่ให้ห้าสิบกิโลที่ห้าให้สิบกิโลที่หกให้ศูนย์ ก็คือมันมากเกินไปไม่เกินความจำเป็นเลยฉันก็เลยไม่พอใจนี่ฉันพอใจแบบเนี้ยแรกๆก็พอใจเยอะหน่อยจากนั้นก็ลดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นศูนย์ นะครับ ต่อไปครับไก่ ราคากิโลละห้าสิบบาท เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้เงิน ห้าสิบบาทไปซื้อ เอ็ม ยู ของเงินหนึ่งบาท เท่ากับเอ่อเงิน เงินหนึ่งบาท เอ็ม ยู ของเงินจะเท่ากับหนึ่งบาทเพราะฉะนั้นตอนนี้เงินห้าสิบบาท เพราะฉะนั้น เอ็ม ยู ของเงิน ต่อไก่หนึ่งตัวเนี่ยนะครับ ต่อราคาห้าสิบบาทเนี่ย เอ็ม ยู ของเงินก็จะเท่ากับห้าสิบยูชิว นะครับ เอ็ม ยู เท่ากับราคาสินค้าจำได้ไหม เอ็ม ยู เท่ากับราคาสินค้า เอ็ม ยู ของเงินเท่ากับราคาสินค้าราคาห้าสิบบาทก็คือ อ่า เท่ากับห้าสิบยูชิวต่อหนึ่งกิโล ทีนี้เวลาเราเปรียบเทียบครับ ถ้าเราซื้อไก่กิโลที่หนึ่ง นะซื้อไก่กิโลที่หนึ่ง อ่ะไก่ตอนที่ซื้อที่กิโลที่หนึ่ง เดี๋ยวอธิบายจากตารางดีกว่านะตรงนี้เดี๋ยว ไม่ต้องไปดูนะ ซื้อไก่กิโลที่หนึ่ง เราได้รับความพอใจเข้ามาเท่าไหร่ครับจากการบริโภคไก่ในกิโลที่หนึ่งได้รับเข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบครับ แล้วเราเสียความพอใจของเงินไปเท่าไหร่ อ่าเราแลกกับเงินที่เราถืออยู่จริงเรามีอยู่สามร้อยแต่ตอนนี้ถ้าเราซื้อมาหนึ่งกิโล นะครับกิโลละห้าสิบบาทเท่ากับว่าเราต้องเสียเงินไปห้าสิบยูทิว ได้มาร้อยห้าสิบ เสียไปห้าสิบ จากการเอาห้าสิบไปแลกร้อยห้าสิบถามว่าเราแลกไหมแลกครับตัดสินใจไงครับซื้อ ซื้อครับเพราะเราได้รับความพอใจจากไก่เนี่ยร้อยห้าสิบแต่เราเสียความพอใจจากเงินที่จะถือเงินไปห้าสิบบาทอัตราประโยชน์ของไก่กิโลแรกห้าสิบ ร้อยห้าสิบ อัตราประโยชน์ของเงิน ที่เสียไปเท่ากับห้าสิบอย่างนี้ยอมเสียเพราะฉะนั้นซื้อไก่กิโลที่หนึ่ง ไก่กิโลที่สองซื้อไหมครับ ถ้าซื้อได้อัตราประโยชน์เพิ่มเข้ามาร้อยห้าสิบแต่เสียอัตราประโยชน์ของเงินไปห้าสิบได้เปรียบอยู่ครับเพราะฉะนั้นซื้อ ไก่จำนวนที่สามกิโลที่สามซื้อไหมครับถ้าซื้อมาได้รับอัตราประโยชน์ร้อยหนึ่งแต่ต้องเสียอัตราประโยชน์จากเงินที่ถืออยู่นี่นะไปห้าสิบบาท ได้มาร้อยเสียไปห้าสิบครับซื้อครับ ครับ ต่อไปไก่กิโลที่สี่ซื้อไหมครับ ไก่กิโลที่สี่ถ้าซื้อเข้ามานะครับอัตราประโยชน์เป็นห้าสิบยูทิว แล้วเสียอัตราประโยชน์เงินไปเท่าไหร่ครับจ่ายเงินไปห้าสิบบาทก็เสียไปห้าสิบ ได้ห้าสิบเสียห้าสิบตัดสินใจคงซื้ออยู่นะครับ ยังคงซื้ออยู่ นะฮะ ไก่กิโลที่ห้าซื้อไหมครับปรากฏว่าถ้าซื้อเข้ามา อัตราประโยชน์ที่ได้ตอนนี้เหลือแค่สิบ นะครับเหลือสิบ ได้อัตราประโยชน์เพิ่มเข้ามาสิบ เสียเงินไปอัตราประโยชน์ของเงินไปเท่าไหร่ครับห้าสิบครับ ได้สิบแต่ต้องเสียไปห้าสิบ เพราะฉะนั้นอย่างนี้ซื้อไหมครับไม่ซื้อครับขาดทุน นะ อัตราประโยชน์หน่วยที่หกครับเป็นศูนย์ ถ้าไม่มีราคาที่เราซื้อ เอ็ม ยู เท่ากับศูนย์นะแต่ตอนนี้มันมีราคาห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นเราได้ ประโยชน์มาจากไก่นี่ศูนย์ก็คือไม่ได้ แต่เราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ครับเราต้องเสียเงินไปห้าสิบยูทิว เพราะฉะนั้นอย่างนี้เราเสีย เสียมากกว่าได้ครับก็เลยตัดสินใจ ไม่ซื้อ นะครับตัดสินใจไม่ซื้อ นะครับ โอเคอันนี้ก็คือที่ ที่อธิบายไปเมื่อกี้ นี้มาดูเป้าหมายครับของผู้บริโภคเขาว่ายังไง เป้าหมายผู้บริโภคบอกว่า จะได้รับอัตราประโยชน์สูงสุดเมื่อ เอ็ม ยู เท่ากับ พี เอ็กซ์ ไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวก็ไปบวกกันดูแต่จะได้มากมากที่สุดเมื่อ เอ็ม ยู เท่ากับ พี เอ็กซ์ โดยที่ไม่เกินงบประมาณที่มีก็คือสามร้อย ทีนี้ลองไปดูครับว่าตกลงเขาจะซื้อยังไงบ้าง สรุปก็คือตรงที่ เอ็ม ยู เท่ากับ พี เอ็กซ์ อยู่ตรงไหนก่อนเออตัวที เอ็ม ยู เท่ากับ พี เอ็กซ์ นี่คือ เอ็ม ยู ของไก่ห้าสิบนี่คือ พี เอ็กซ์ นะครับหรือราคาหรือ เอ็ม ยู ของเงินเท่ากับห้าสิบดังนั้นถ้าดูสรุปภาพตามนี้ก็คือ เขาจะซื้อไก่แม่บ้านแม่บ้านเธอจะซื้อไก่จำนวนหนึ่ง สอง สาม สี่กิโล เพราะตรงสี่กิโล เอ็ม ยู เท่ากับห้าสิบ เอ็ม ยู สินค้าเท่ากับห้าสิบ เอ็ม ยู ของเงินเท่ากับห้าสิบพอดีเพราะฉะนั้นดุลยภาพของเขาเลยอยู่ที่ เอ็ม ยู เอ็กซ์ ก็คืออัตราประโยชน์เพิ่มของสินค้าเท่ากับ พี เอ็กซ์ ก็คือราคาสินค้าห้าสิบบาท ครับแต่ไม่แน่ใจเงื่อนไข วงเงินเกินไหมเดี๋ยวไปสรุปดูก็ได้ครับ มีเงินทั้งหมดสามร้อยนะครับ มีเงินทั้งหมดสามร้อยเพราะฉะนั้นหน่วยที่หนึ่งซื้อสองซื้อสามซื้อสี่ซื้อ นะครับสี่เขาซื้อ ดังนั้นพอสี่เขาซื้อดูซิว่าเขาใช้เงินไปเท่าไหร่ หน่วยที่แรกห้าสิบบาทหน่วยที่สองห้าสิบบาทหน่วยที่สามห้าสิบบาทหน่วยที่สี่ก็ห้าสิบบาทรวมแล้วเขาซื้อไก่สี่กิโล เขาซื้อไก่สี่กิโล ซื้อซื้อไก่กี่กิโลก็อย่างนี้ก็แสดงว่าเขา มีเงินอยู่สามร้อยใช่ไหมครับเขาใช้เงินแค่สองร้อยก็ไม่เกินเงินที่เขาจำกัด นะครับก็ได้ประโยชน์รวมเท่าไหร่ครับ ก็พวกนี้มาบวกกันได้เลยครับ นะฮะร้อยห้าสิบบวกกับร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบบวกกับร้อยสามสิบสองร้อยแปดสิบ นะครับสองเอ่อสองร้อยแปดสิบบวกหนึ่งร้อยเป็นสามร้อยแปดสิบบวกกับอีกห้าสิบ เป็นสี่ร้อยสามสิบยูชิวครับก็ได้อัตประโยชน์รวมสี่ร้อยสามสิบยูชิว สี่ร้อยสามสิบนะไม่ใช่ห้าร้อยสามสิบ สี่ร้อยสามสิบ นะ สรุปก็คือซื้อไก่สี่กิโลใช้เงินไปสองร้อยไม่เกินวงเงินที่จำกัดได้อัตประโยชน์รวมเท่ากับสี่ร้อยสามสิบครับ ตอนนี้ครับ อ่าโอเคนี่คือกรณีที่สินค้า ราคาเท่ากับ พี เอ็กซ์ นะฮะ นี่อันนี้ ให้ดูแค่ ไม่พูดรายละเอียดนะครับ เพราะว่าแค่ตรงนี้เดี๋ยวก็ไปอธิบายเส้นอุปสงค์ได้แล้ว ถ้ากรณีสินค้าหลายชนิดล่ะครับ ดุลยภาพของเขาจะอยู่ที่ สมมติว่าสินค้า N ชนิดนะหนึ่ง สองแล้วก็ จุดๆๆไปจนกระทั่งถึง N เนี่ยนะครับ ดุลยภาพเขาจะอยู่ที่ เอ็ม ยู หนึ่ง เอ็ม ยู หนึ่ง หารด้วย พี หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม ยู สอง หารด้วย พี สอง เท่ากับจุดๆๆ เอ็ม ยู เอ็น หารด้วย พี เอ็น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวนะผมกันก็ลืมไปมันต้องมีเงื่อนไขนี้ด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้น เงื่อนไขคือ ไม่เกินงบประมาณ ที่มีอยู่ ครับเงื่อนไขเดียวกัน โอเคครับอันนี้คือดุลยภาพหรือตอบคำถามว่าผู้บริโภคเขาจะบริโภคสินค้าจำนวน กี่ กี่กี่หน่วยกี่ชนิดนะครับในกรณีที่ สินค้าเป็นของเราเองไม่มีราคา ราคาเป็นศูนย์หรือกรณีที่สินค้ามีหนึ่งชนิดราคาเท่ากับ พี เอ็กซ์ นะครับในกรณีตัว สินค้าหลายชนิดนะ แต่เน้นสอง เน้นแค่สองกรณี นะครับอันนี้คือเรื่องของจุดดุลยภาพของผู้บริโภคครับจากทฤษฎี อรรถประโยชน์นะครับผม โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าอ้าวแล้วจากตรงเนี้ยมันไปเกิดเป็นเส้นอุปสงค์ได้อย่างไร ครับในคลิปต่อไปคลิปนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ